เรามาดูนะครับหมูกรอบครับผม หมูกรอบทำกันกินกันเองนะครับ น่าอร่อยมากๆเลยครับผมดูนะครับ กรอบมากๆเลยครับแต่ละชิ้นนะครับดูครับ นี่ครับ
เตะมือเตะน้ำมัน
อือหือ ผมบอกให้นะครับ นี่ครับผมชิมไปดูนะครับนี่ครับ อืม อืม สุดยอดเลยครับผม หนังนี่กรอบมากครับ
โอ้
กรอบเนาะ นุ่มในมากๆเลยครับผมโอ้โห
ไม่ทำแล้ว
เกลือต้องกรุบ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 ไปเลยครับผม
โอ้
ดูครับ ขนาดมีดยังจิ้มไม่ค่อยเข้าเลยครับผม อือหือ
ก่อนแทงไม่กล้ากูไม่ทำแล้ว
ได้จิ้มกันนิดนะครับนะโอ้โห อร่อยเลยครับ
เออ
ดูจากคนครับคนสับครับ <laughs> ตัดต่อเลยครับผมตัดต่อเอาหมดชิ้นเอาหมดชิ้นทำต่อไปครับผม
ไม่ไม่รู้
เป็นการทำคอนเทนต์นะครับดูนะครับ หมูกรอบเมืองพังงาครับ นั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ เออโอเคเลยแบบนั้นแหละ
อืม
โอเคเยี่ยมไปเลยครับผม
มึงตอบเอาเองไอ้เป็ด
อ่าพูดดีๆสิออกกล้องอยู่ <laughs> โอเคแค่นี้ครับผม เมนูคืนนี้ครับผม
มึงอย่าได้ยิน